สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะจะเฉิมกันเรียบร้อยแล้วเป็นเด็กค่ะสิพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบไหนเรียบร้อยแล้วค่ะผมสลวยสวยแดงแต่กับแชมพูอันนี้แหละเนาะค่ะแชมพูสมุนไพรนี่พี่น้องมึงดูค่ะแทบจะไม่ได้หนีบเลยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ลื่นดีดีพี่น้องหอมพร้อมนี่แหละค่ะเมนูเฮาก็สิง่ายๆคือกันเด้อค่ะมื้อนี้ ได้หอยมากะตั้งแต่ที่ว่าเฮาเก็บมาไว้น้ำแน่เนาะเธอเนาะแกะมาแน่แล้วล่ะค่ะแกะถ่าพี่น้อง นี่หอยสลีแกะแบบนี้เลยนะค่ะผู้ลางคนเพิ่นว่าคือบ่ต้มเอารสง่ายกว่าอันสะเสริมน่ะสะดวกแบบนี้นะพี่น้องนะสะเสริมมีความรู้สึกว่าสะเสริมเฮ็ดดีกว่า เพราะว่าคันต้มมันเสร็จมันก็เป็นขี้ดินนะอันนี้สะเสริมยังบ่ต้มง่ายๆเด้อค่ะ เฮ็ดออกสิแล้วเราก็ต้องมาปาดตาอิหยังออกอีกพินบ่พี่น้อง แล้วค่อยคั่นเกลือเอาคั่นบักนาวพุ่นเด้อค่ะ เราสะเสริมกินหอยสลีแบบนี้ตลอดเลยคันกินแบบนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่แกะออกละอันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งสิ สีหน่อยนี่เฮาเอาตรงนี้ออกนำเด้อค่ะ อืมเห็นปะ เราเสริมสิเอาตรงนี้ออกนำ อืมอืมแกะออกเลยนี่เป็นตาเพิ่นนะคะพี่น้องเห็นปะ ตรงนี้ อืม ตอนนั้นสิมันก็ยังดำอยู่เพราะว่าเรายังบ่ทันได้ล้างนะคะ พอเราคั่นเกลือคั่นบักนาวแล้วแบบนี้ขาวจั๊วะพี่น้องอืม อืม เกลือมาเลยนะเธอนะนี่แหละเกลือมาเลยไปนะค่ะคาสมกันค่ะ นี่ไง
น้องนี่แหละดีครับ
เหล่คักเหล่เนี่ยนี่เด้อพี่น้องยังบ่เลี้ยวเด้อค่ะนี่แหละเบิ่งเนี่ยคันเฮาสิต้มเลยน่ะ อย่างเหล่ๆเพิ่นนี่มึงพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิเสริมคั่นก่อนค่ะเอา
ไป
<laughs> อืม
ใช่
เกลือที่สองอีกแล้วค่ะ อืมเห็นบ่มันก็เริ่มหมดสะอาดละ เราก็ได้กินหอยที่แบบ สะอาดดี อืม นี่เห็นมาเริ่มบ่ดำหลายละก็หมดละขี้ดิน ดินอยู่หน้าเพิ่นนี่เนี่ยขี้ดินสิมาอยู่นี่ตลอดเลยนะค่ะเนี่ยเห็นบ่หน้าหอยนี่ แล้วก็ได้หอยที่เนื้อกรอบดีอีกค่ะ เอาคั่นเกลือดีๆนะ พอละอ้าวบัดนี้ก็มาใส่นี่ค่ะสุดท้ายเลย ยังไม่เป็นสุดท้ายเลยค่ะเกลือค่ะเกลือสุดท้ายซื่อๆเบิ่งหอยเพิ่นเริ่มขาวแล้วเห็นบ่เธอ
นี่
หอยขาวจั๊วะเลยแหละ
อืมแต่แซ่บนะครับ
อืม แซ่บแฮง
ไปครับเบิ่งกันตอนต่อไปครับ
<laughs>
มินิสูตรนี้ครับมื้อนี้
สุดท้ายแล้วบ่แม่นสูตรหยังเด้อพี่น้องบักขามได้บักขามได้บักหยังก็ได้เด้อค่ะบักกอกหลายซะเสริมก็เลยเสียดายบักกอก กินบ่ทันเพิ่นสิเน่าก็เลยมาคั่นหอยดีกว่า อืมส้มคักนี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ หอมหอมเด้อล่ะ ก้อยใส่บักกอกก็แซ่บเด้อค่ะคือก้อยกุ้ง อืมเห็นว่าอย่างเมดเลยปะเนี่ยมันก็จะได้หอยเนื้องามเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยแล้วก็นำไปลวกได้เลย เดี๋ยวจะเสริมเสียล่างดีๆแล้วก็จะไปลวกมันค่ะ
เฮ็ดตอนนี้ไงเราเธอ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งเนื้อหอยค่ะสะอาดใสปิ้ง สะอาดใสปิ้งซอยแล้วสิไปลวกซอยตอนง่ายๆเลยเครื่องนึงเครื่องนึงก็แซ่บ เวลาเขาลวกก็แซ่บ กินหอยเชอรี่ <coughs> ต้องรุ่นนี้อีหลีเด้อค่ะซุมื้อนี้ ต้องเฮ็ดแต่ว่าบ่แม่นซุมื้อนี้เด้อค่ะเสริมกับแม่กับครอบครัวนี่กินแบบนี้มาแต่ใดแต่ไรเลย กุ้งคือกันกุ้งนี่เราสิเด็ดหัวออกหมด พอแล้วเนาะเธอเนาะ
พอแล้วล่ะเธอ
อืมบ่มีหัวใหญ่ละ
ไปครับไปลวกครับพี่น้อง
นี่ลาบเป็นหัวเลยเนี่ย คุณน่ะมึงดู แซ่บนี่ไปไปลวกจะบึดกันค่ะ
เป็นแซ่บครับพี่น้องสุกละ
สุกแล้วพี่น้องนี่ล่ะ ก้อยซ้ำนี่ล่ะค่ะพอดีแซ่บ เพราะว่าคันเฮาอยากกินหลายเฮาก็ไปเอาในสาเฮามาเติมได้อยู่เนาะเธอเนาะในสาก็หน่วยใหญ่ละค่ะเพราะว่าเสริมสิเลี้ยงไว้หลายๆแต่ว่าอยากกินยามใดหันมีเลย ไปตักเอาโลดหัวอาหารนี่อย่างเพิ่นก็จะกินหำน้ำอันเป็ดเอ้ยน้ำมันหยังก็
ปลา
น้ำปลานั่นแหละเนาะเธอเนาะ น้ำบีบลงเลยเนาะค่ะก้อยหอย
ชูรสหน่อยนึงมาเถอะ
รสน้อยหนึ่งพี่น้อง
นี่
พริก พริกสดหน่อยหนึ่งเอ้ยพริกผงกับพริกสดใส่น้ำกัน
อืมอืมพัดลมพัดลม
<laughs> นี่ข้าวคั่วค่ะ แซ่บเอาเลยเด้อค่ะ โอ้ยนั่นเห็นว่าของแซ่บอีหลีฟ้านี่บัด น้ำปลาร้าเสริมค่ะใส่ลงไปเลยพี่น้องแซ่บๆเน้นน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาลงก้อยลงน้อยหนึ่ง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย อืม หัวรั่วดี อยากให้พี่น้องมาถือกินน้ำหอมค่ะหอมแน่ น้ำปลาร้าเข้ากับอัน เมี่ยงกระเครื่องนะ อืมเครื่องใส่พร้อมกันเลยเด้อค่ะ
โบ๊ะเออ
ตะไคร้หอม หอมแดง ผักในไส้เป็นผักแพ้วมือนี่ค่ะ ตะไคร้หอมแดงผักแพ้วพริกสด
เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวแซ่บนี่ เดี๋ยวนะคะ คนเข้ากันกับผักก่อนเพราะว่าผักหญ้านี่เขา เอาน้ำลายไหลมันหิวเข่านี่หนึ่งค่ะ เขาเศร้าแต่ละกิน กินแต่ละมือเป็นใบ <laughs> อ่า อืมตักเลยนะค่ะ อืม ไปเป็นเนี่ยพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวห้องพ่อกับแม่กันมึงดูค่ะก้อยหอยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคน
เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยอยู่ในกินเฮามีก้อยหอยน่ะแล้วค่ะปิ้งปลาขาวของพ่อไปหามาเนี่ยล่ะแล้วก็อันนี้ของพี่เพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่พูดละค่ะก็กินมาอยู่เรื่อยกับปูแล้วก็แคบหมูตำบักหุ่งค่ะส้มผักเนาะยังไม่ได้แกะ
ไปครับ
มาเป็นพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ
มาครับพี่น้อง ขอน้ำกันครับ
มาเด้อค่ะไปเนี่ยกินข้าวนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเด้อค่ะพี่น้อง
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
ก้อยหอยปิ้งปลาตำบักหุ่ง
โอ้โห น่ากินหลายทำมันเต็มโต๊ะ
มาเลย
อืม
ต้มผักแซ่บ
เนี่ยเอาสิ ตำมั่ว
อืม
ผมดี
ดีปะ
ต้มดีต้มแซ่บ
เป็นแล้วเด้
นี่อยากรู้ว่ามันเป็นต้นยังไงผักเนี่ย
ต้น ตุ้ยเนี่ย ต้นตุ้ย
เฮ้ยไม่เห็นเลยมาเถอะ อืมผักกาดดองมะ
อืม
ต้นเดียวกันมะ
มา เคยเห็นต้นนี้มันจะเกิด
อืมมันยังไงคือผักกาดร้อง
มา
ต้นผักกาดขาวนะ
ทำไมเป็นต้นผักกาดขาวนะ ตัวกันอยู่
มาหอดไปนะ เคยเห็นอยู่ดอกล่ะ อืม
อืมปูพี่น้อง
อืม อืมครับ
อยู่หลังบ้านไอฮิตตะก้อนน่ะหลังร้านกิ้งแก้วตะก้อนน่ะแม่ นั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดตัวมันนี่ตรงทวนหนองคาย
อืม
อยู่ซอยอัน
ผักบุ้ง
ยอดแก้วบ่
เอาหมูให้ร้อนนะ
ยอดแก้ว
หมูนะ
โอ้ผมจับเลย ตำหู
อืม นี่ว่าเขาแซ่บหมดบัดนี้เนาะ
มาแล้วจ้า
เอาติ๊กน้ำมันตั้งกลางแล้ว
อืม ผักบุ้ง
นะ
อืม
น้ำ
หมูงามเนี่ย
ยิงยากกว่าติ๊กน้ำมันใส่กลางนะ
ผักบุ้งเฮาน่ะผักบุ้งเฮายังน่ะ
อืม
ถ้ายิงยากกว่าติ๊กน้ำมันใส่กลางนะหมุนโต๊ะออก <laughs> เป็นโต๊ะหมุน <laughs> เลยมาถึง
ผู้ใดบ่ถึงเจ็บ
โต๊ะเขาหน่อยนะครับพี่น้อง
กินแบบนี้เหรอค่ะ
อืม
แข็งบ่
อืม ปูแซ่บๆค่ะ เพื่อขายคือบนนี่แหละแล้วน่ะ
เอาบุญนะ
อืม
เอออย่างนั้นเนาะ
อืม มาหาแค่สูตรนั่น เขาเฮ็ดสูตรอะ
เอาแบบลาดเดียว
มันจับอืม
ถ้ามันทอดมันทอดได้ดีเนาะ พูดเลย
เอาน้ำมันหลายๆพุ่นล่ะ หม้อกระทะใหญ่ๆน่ะเนาะแม่เนาะ
อืม
หม้อกระทะใหญ่ๆน่ะเหรอ
อืม ปล่อยเวลามันไม่ดีอ่ะ
เอาต้นเครื่องตำทิ้งไว้
เออ
มากินหลาย
ที่แบบนี้
มื้อหน้าต้องก้อยหอย หลายๆ อืม ผักรวมค่ะ
ผักรวม มีไหม อืมเกลือร้อนนี่ ตะโกะ
ผักกาดซอย ลมก็เย็นดีดี
ไม่ไหนใช่ เป็นบ่าวยังไงไปได้ไหม บ่าวยังไง ไปเลยนะ
นี่น่าเลี้ยวลงไปด้วยเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดนายามใด
ไม่ก็เดี๋ยวหกหนึ่ง
แต่ว่าเพิ่นสูบน้ำบ่ได้ฮะอันนี้ก็อยากสูบนี่แหละเนาะสูบไปสูบมาก็สิบ่ได้เฮ็ดอยู่ว่ะ
บ่คุยติดกับบ่เฮ็ดติดคุยรถเฮ็ดทหาร
สูบก็บ่บกดอกเนาะมันเสื่อมกัน
บก
บ่บก
แล้วตอนนี้ดูดอันนี้ดูด
พุ่นน่ะไหลมาแต่ทางพุ่นน่ะ
ขาดแล้ว
หลานอยู่นาเนี่ยแล้วค่ะน้องยิ้ม
นั่น
มันปลาน้ำมันอยู่
หมู่บ้านก็ยัง หมู่บ้านก็ยัง ดอนไม่ก่อน
จอนงิ้วป่ะแม่นี่ไงป่ะ
มันนะ
ดอนเดียวตากดอนเดียวตาก
ทำไม
ดอนนิ้วตาก
มันจับ
อืม
หมู่บ้านนั้นเป็นดอนนิ้วตากดอนบ้านดอนนะฮัก ดอนนิ้วตาก
จอนนี่ยังป่ะเออ
ดอนนิ้วตาก
ตอนนี้นิ้วตา
ไม่จะหลังกันหลายเดียว
จอนงิ้วตาก
โอ้รู้ว่าหลายก็ดอนไม่ฮักเนี่ย
สิบก็หลังละ
โอ้งูอยู่วะวันเผยอยู่นี่ สาว ได้ไปเป็นซุ้มเงินแม่ที่ว่าไปเป็นซุ้มเงิน ยาเต้นรถกระบะไปเต็มเลย
เก็บรถกระบะ
แต่ประสบเรื่องไฟนี่แหละพี่น้องแต่ละคนก็อยากได้ค่ะมันสะดวกสบาย มันแก่บ่แม่นเครือ เครือของใส่ไฟฟ้าเนาะ ไหนจะสูบน้ำไหนจะไดน้ำมั้งเถอะ
คนนะ คนนะคนเป็น คนคนก็
เอาเอาไอ้ขาย
อืมเงิน
อืมทางแล้วแบบ
เดี๋ยวว่า
อืมเออเออมันก็เลย
นั่ง
พวกมันตายไหนที่เจ็ดอยู่ไปเห็นหน้าปังเลย
เด็กกัน
ไปเลยบอก
เออ
ผู้คนอ่านติดมันก็ติดแล้ว
นี่นะตั้งก็สูน้ำบ่บ้าเลย
เอาลูกบุญแล้วมีเครื่องสูบน้ำบ้าง รหัสง่ายๆนะ
เราก็ไม่เห็นเวลาเนาะเห็นเดี๋ยวนี้เขียวดินี่เนาะ
ว่าไปขอเสื้อนั่นน้ำเพิ่นจักหน่อยก็ว่า
เนี่ย
ไม่บักแตงไทย
ของเขาดิ
เอาเขามีบ่
เนี่ย แจงให้กับอันแจงหมู แจงสองนะ
อืม
อืมคนเลยเวลาเป็นม้าแบบนี้
อืม แซ่บแซ่บแล้ว
แต่มาหอยสดๆ
อืม
อืม
ยิ้มเย็นนะ
กินข้าวกินน้ำลงไปกับมียาดีแล้วค่ะ เมื่อไหร่ห้องแล้วทุกเมื่อ ดีท็อกที่ว่า เอฟ ซี มันส่งมาให้นะค่ะดีอีหลีพี่น้องอืม
ดีดีเนาะ
อืมให้แม่กินน้ำมันซอยหลายเรื่องนะแม่นะเขาอ่านบ้างนะ คัดไซอันครับ
สารพิษในร่างกาย
ครับไขมัน อืมหลายอย่างเด้อ
กินแล้วก็มีแห้งท้อง
ตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง เบาเลย ซอยได้อีหลี
จังเลย
อืมนั่นดำกินเป็ดเก่งเลยมัน
อืม
กินได้มา
เรากินเก่งไงเด้
หนังเนาะ
อืม
เอามากินดูมันบ้าง
น้องไม่กินดู
เรื่อยๆอืม
อืม
บ่เผ็ดบ่แซ่บทีนี้มัน
บ่เผ็ดบ่แซ่บแล้ว อาหารเสริมดีท็อกลำไส้พี่น้อง ดี
เอาเลย น้ำ ก็ไม่แนะนำนะบอกพ่อได้แบบ
อืม แม่ตัดตัดทิมมันนะ แล้วก็ปกเงาน้ำปก
อืม
น้ำมะพร้าว
อืมบกเป็นตัว
อ่ะ
บกผัก
ตกผักเนาะ
เสื้อไปน้าละเหรอ ตัดมาจากสองงานแล้วเนาะ อืมมันเห็นด้วยตาให้หอยกิน หอยมากงานมะพร้าวค่ะ ไปถามเพิ่นมาล่ะ อืม นั่งกินข้าวย้ำได้เรือไปเห็นกับปุกประเด็กก่อนซ้อนพี่น้องมึงเรื่องพุ่นน่ะ แดงเชียงครึ่ง สิเป็นแล้วล่ะเนาะแม่เนาะ
เป็นแม่ละสูงลง เป็นเขาเขาก็ ใส่เลือดมันก็ใส่แล้วนั่นกัน
แม่ได้แล้ว โอ้แซ่บครับ
อืม จับทุกอย่าง
มาพี่เขามีแต่พันเนี่ยเนาะชายแต่เนาะเกิดเนี่ย
อืมอันนี้แหละทำไร ตัดน้ำไปแดกราดกัน อยากกินตำหุ่ง อืม อืม แซ่บปะเนี่ยนะ อืมสวยตำหุ่งจังหน่อยกันค่ะ คุณนาง
ใส่ไปกับที่เลย
ยามนี่แซ่บนะ
อืมเยี่ยม
นอนลงนอนลง
หอยเยี่ยม
คือหูเมื่อก่อนหมู่ใช่ล่ะ
ผักบุ้งน้ำหมอกค่ะ
ปูมันหมอกแซ่บแซ่บ
อ่อนดีดิ ก็เสริมเอาที่เกลือเอาอย่างมาถิ่มไว้มันก็เกิดแล้วแม่เนาะ
เกิดน้ำน้ำน้ำ
น้ำ เนี่ยน้ำรองน้ำมันแต่ก็เกิด
ล้ามไปหมดเลย
น้ำไปหมด แซ่บแฮง
น้ำเย็น
นี่เนี่ย
ดึงน้ำหมอก
สนใจขับปุ่นกับสร้างซื้อเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้อง
อืมห้องเฮือๆเด้ บางหาก่อน
มาแล้วจ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
อืม
นี่ก็แซ่บ
แซ่บอีหลีเหรอ
นานเป็นน้ำมันละหวานแล้ว พอได้ดูการมันมาแล้วแบบนี้
อืม ตรงนี้มัน หลายแน่เลยด้วย
แม่นนะ
อืม พอแล้วไปพี่น้อง ลืมแล้วครับ ตำหุ่งกระแสบคักแสบเนี่ย
อืมเขาบอกมันไม่กินกับมันตับเลี้ยงคน
คลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับเสียไว้สักนิดเลยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ เอาเนี้ยอยู่เนี้ยกินง่ายๆบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าจะเป็นก้อยหอยปิ้งปลาตำบักหุ่งตำปลาแดกซ้ำหนึ่งกับอิ่มอิ่มละพี่น้องอิ่มสุดยอดแซ่บแล้วค่ะ
จ้า
นั่นเองก็เอาฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ